เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โยกเฉยเว้ย เฮ้ย ผืนโยกอะเนี่ย
เออโยกอะดิ ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ที่มันโยกโยกอะ มันโยกอะนะ
แผ่นดินไหว
ใช่ไหม อะไรวะ
ยังไม่กัดแต่แม่งตัวเท่าขา
ฮะ
ตัวเท่าขาอะไรขึ้นมาเนี่ย
ดีไม่กินเนี่ย
เออมันจะไม่กัดเลยเปลี่ยนลองกระดีลองกวาดดูเนี่ยมันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่นี่พึบเลย
นี่ผ่านนะ
เออ
ลองนี่
เอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลย ขึ้นกระจายแต่ยังไม่กัดเมื่อกี้มันว่ายมาขึ้นตรงนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า ที่ชี้ให้ดูตรงเมื่อกี้มันขึ้นตรงข้างกอใช่ไหม เออนี่เนาะ โอ้ยขึ้นอย่างชะโดอ่ะ แล้วอะไรไม่อะไรพอตัวนี้มันระเบิดขึ้นบุ๊บบุ๊บใช่ป่ะ มันขึ้นจิบรอบไปตรงนี้
ขึ้น นอนนะ
ท่อนดิเมื่อกี้ขึ้นตรงนี้เห็นหัวเลยโอ้โห หัวก็โลงแล้วอะ ใหญ่จริงมันยังไม่ตื่นเต้นอย่างนี้หรอก นี่ยืนตีจิบเลยนะที่เปลี่ยนมาเยอะก็ดีเนี่ย กะจิบตีหัวเลยอะ เมื่อกี้ตอนที่ไอ้ขี้มามันขึ้นตรงนี้ ขวามือไอ้ตรงซ้ายมือได้หน่อยเห็นปะ ริมตะลิ่งเลยนะขึ้นอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โยกเฉยเว้ย
อะไรวะน่ะ คืออะไรวะ
เฮ้ย ผืนโยกอะเนี่ย
เออโยกอะดิ ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ผมนี้ลงมาตอนนั้นผมคิดว่าผมวูบ
ไอ้ที่มันโยกโยกอะ มันโยกอะนะ
แผ่นดินไหว
ใช่ไหม ยืนอยู่รู้เลย
เฮ้ยทุกคนแผ่นดินไหว อันนี้ เนี่ยดูดิ คนเนี่ยดูดิพื้นน้ำผมอยู่ริมคลองเนี่ย แล้วคือแบบมันระเบิดแบบ ตูมตามครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะวูบ แล้วคือน้ำกระเพื่อมเลยทุกคนแบบ พื้นโยกเลยอะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างทองใช่ไหมจังหวัดอ่างทองอำเภอโพธิ์ทองเนาะ นี่มันเขตอำเภออะไรวะเฮ้ยแต่แผ่นดินไหวจริงครับผมไม่ได้ดราม่าอะไรนะ ผมว่าอีกสักพักคงจะต้องมี ความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอะ เพราะนี่คือ มันไม่ใช่แค่อยู่ๆมันเป็นอย่างนี้นะมันเขย่าอะ พื้นมันเขย่าจนน้ำเป็นคลื่นเลยดูดิ น้ำกระเพื่อมริมตลิ่งเลยนะครับแรงมากอะ ตอนแรกผมยืนอยู่ผมคิดว่ามันเป็นไอ้นี่เป็นเหมือนกับเราจะวูบแบบเป็นลมแดดอะ ไม่ใช่อะคือพื้นมันเขย่าแรงเลยนะเมื่อกี้อะ นี่มันยังเขย่าอยู่นะ ดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิ
อืม เหรอ ใช่ป่ะแผ่นดินก็ไหวอ่ะ อืมแผ่นดินไหว เนี่ยน้ำในคลองยวบยาบยวบยาบเลย อืม น้ำในคลองโยกไปโยกมาเลย
จะตกคลอง
เออไอ้เหี้ยผมนึกว่าวูบจะวูบไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ยืนมาเฮ้ยผมนึกว่าผมจะวูบ แม่งแรงมากอ่ะคือถ้าใครอยู่ริมน้ำเมื่อกี้นี่จะเห็นแบบว่าน้ำมัน คือปกติเราอยู่ในเรือในคลองในน้ำนะเรือมันจะประมาณลักษณะนี้ไหมแต่เนี้ยคือน้ำในคลองแม่งแกว่งแบบ แกว่งเหมือนแกว่งเปลอะ นี่ยังก็ยังเขย่าอยู่นะแบบ
แล้วหยุดยังฮะหยุดยัง
ยังนะน้ำมันกระเพื่อมริมตลิ่งเห็นไหม
อืม
คือ ผมคิดว่าผมจะวูบจริงๆเมื่อกี้เนี้ยแล้วแม่งแรงมากนี่คือครั้งแรกที่ผมรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนคือแบบ คือถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างอ่ะ มีใครเห็นไหม ตรง คงตกใจกันอยู่แล้วผมก็ตกใจเมื่อกี้ ไม่รู้คนที่แบบ อยู่ในบ้านอยู่ใน เฮ้ย ขนลุก ชื่อขนลุก ดูดิ เห็นไหม
ที่มันเบาว่าตะกี้ยังแรงนะ
จังหวะแรกเลยเมื่อกี้นั่นคือมันวูบไง
เออ
มันกระเพื่อมทีแรกครับคือแบบ ตอนแรกผมเดินมาบอกเฮ้ยผมลงเข้ามาข้างในสักพักเลยนะถึงบอกว่าเฮ้ย อะไรวะ
หืม
มีที่ไหนรู้สึกได้บ้างครับผมอยู่ ริมคลองอ่างทอง แถวแถวอำเภอโพธิ์ทองครับ คือสะเทือนแบบน้ำกระเพื่อมเลยอะ โยกจนผมแทบตกคลองเมื่อกี้ แล้วปลากำลังกัดไม่ใช่อะไร <laughs> ปลากำลังจะกินเหยื่อเลย ผวาเลย คือพอก่อนที่จะขึ้นไลฟ์เมื่อกี้นี้แบบว่า เห็นเพจ หลายๆเพจ พิมพ์ล่าสุดเมื่อ1 นาทีนะว่าที่กรุงเทพ ไหวแรงมาก ลอง ส่งข่าวกันหน่อยครับว่าที่ไหนรู้สึกได้บ้างยังไงแต่ผมอยู่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง คือค่อนข้างแรง แรงจนแบบว่าผมยืนอยู่แทบล้มอ่ะ ตอนนี้มันเพิ่งจะ เรียกว่า เพิ่งจะเกิดสดๆร้อนๆนะไม่รู้ที่ไหนเป็นยังไงบ้าง นะครับยังไงก็ลองสอบถามนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูว่า อยู่โซนไหนแล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะ มีผลกระทบ ตรงไหนบ้างหรือเปล่า อบทมด้วยเหรอครับ แสดงว่าที่กรุงเทพแรงมากเพราะฉะนั้นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอยุธยา นะอ่างทอง จังหวัดรอบๆน่าจะรู้สึกได้ โหเมื่อกี้ใจหายแบบคือความรู้สึกพอคนเห็นน้ำมันแบบ มันกระเพื่อมแรงๆอ่ะ เอาแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วคือ จริงๆนะเราไม่เคยเตรียมตัวรับ เขาเรียกอะไรวะแบบอันนี้เรียกอะไรวะ มันเป็น
วัดป่า
เขา
วัดป่าวันนี้หลังไอ้
วัดป่ามุนี
วัดพระอินทร์ท่าประมูล
คุณอินทรมูลผมก็ไม่ใช่พื้นที่แต่ว่า นะเอ็กนะครับมาชวนมาตกเท็กซัส